ตอนนี้มาสอดอำเภออรัญญประเทศครับ แนมไปฟังนั่นก็คือกัมพูชา กัมพูชา หรือว่ากัมพูเจีย กัมพูเจียนะครับ ประเทศกัมพูชาอยู่ทางบน บ่อไก่นี่ครับขี่รถ บ่มีแม่น้ำโขงกันคือจัง ประเทศลาวนะครับ ประเทศลาวเนี่ยยังว่ามีแม่น้ำโขงกันสิข้ามไปก็ ต้องได้ขี่เรือนะครับแต่ว่าอย่างนี้รถไปฮอดเลยข้ามไปเลย ใกล้ๆแนมเห็นกันเลยครับ โอ้ไกลๆเลยประเทศกัมพูเจีย ครั้งแรกที่ได้มาอำเภออรัญญประเทศสระแก้ว ตอนนี้เขาอยู่ใกล้ประเทศ กัมพูชา ตลาดโรงเกลือนี่เท36 56 กิโล เฮ็ดหน้าคนละฝาก ไปหากันก็จะขามแดนก็คือจริงก็จะคือจังซี่แหล้วนะขามลักหัวขามให้หน้า โอ้ยังทางผีเป็นอ้อยนะครับทางผี เป็นอ้อย สวนอ้อยละสวนลายสวนอ้อยสวนมัน
เขียว
อ้อย ดินงามเนาะ ดินทั้งผีงามครับก็เป็นสวนบักลำไย
มันก็สิงามเนาะพวกอย่างก็งาม
อีก 500 เมตรเลี้ยวซ้าย
ดินเป็นดินคือยังสีแดงๆยังไงบัว แรกนะครับได้แล่นถนนเส้นนี้ ครั้งแรกที่มา อลัน ใกล้ๆนี่คือกัมพูชาเลยนี่ ด้านความมั่นคงก็เต็มถนนทุกสายเลยครับ ตามถนนนี่ขี่ไปแป๊บนึงก็เป็นด้าน ทหาร ด้านความมั่นคงด้านต่อเท่าดอเพราะว่ามันพื้นที่ติด กับชายแดนละ โอ้เฮ็ดหน้ากับจีห้องกินเขาไว้เนาะ อันเฮ็ดอ้อยนี่ไงคนละฝาก ทางอ่ะ เพราะอยู่ลาวเขายัง นั่นๆๆที่แนมเห็นอยู่ฝั่งนั้นคือฝั่ง
นี่
เขมรครับไปนั่น ปูน
ตึกนะบอก
สิ่งปลูกสร้างนะแม่นๆสิ่งปลูกสร้าง อยู่ฝั่งเขมรฝั่งกัมพูชา อยู่ลาวเขายังว่ามีน้ำโขงเป็นแนวกันชนแนวกันนะครับ อันนี้ขี้ดินติดกันเลย <laughs> เติมแต่พลังงานอยู่นี่
มั่มมันเบิดได้ไปซื้อเซเว่นกันยำแต่ขวด
ข้าวเดียวเติมพลังงานข้าวเดียวเติมพลังงานอยู่
มันมีแต่ขวดนะ
อันนี้ได้ทหารแล้ว ทำความเคารพ โอ้ตะเบะแล้วมาเนี่ย โอ้ เจอด่านทหารแล้ว เด้ ทำความเคารพไหม
เอากระจก
นั่นละ
สองประมาณกิโลหนึ่ง2 กิโลแล้วก็มีด้านนะ
แมน เป็นด่านของ
แม่เอากระจกลง
อุ๊ยมีหมาด้วยเห็นไหมนะ
ความมั่นคงนะครับ ด่านทหารเรือด่านทหาร ด่านตชด
พ่อเมื่อกี้เราเห็นจังซี่ใส่ทหารเนาะพี่เมื่อกี้เห็นจังซี่ใส่ทหารทหารยิ้ม
พพนยทั้งพี่ ป่า ทำความเคารพไหม ยาหัดโอ้นะใส่คิ้วไหมมันยาหัดไหม โอ้ทหารนะพวกนี้เห็นว่าเขาจะเฮ็ดอ้อยคนละฝากฟังไงวะ
หยุด
นี่
หยุด
ไอ้หัวกะเห็นว่าหัวว่าเห็นแนวเห็นว่าพุ่น
มา
พุ่นใกล้ๆนะเห็นว่า เพื่อนฟังนั่นคือเขมรน่ะ ใกล้ๆนะ
เอ้ยกินมามันยังกินบ่บอก
โอ้อยู่กันแบบ
ได้ไปซื้อกันไหม
สองฟังวิถีนะครับพาไปกินต้มไก่ต้มเป็ดกะเจเป็นเรื่องปกติอยู่เนี่ย
มัมกินมัมกินมัมกินมัม
โอ้
กินมัม
มั่มอยู่บนมือ
บอแล้วเราจะเติมแต่พลังงานอยู่นี่
เออมือแม่หักก็
ไปเขาอาจจะ ตะเวนตกดินเราอาจจะนอนอยู่ อารันครับเพื่อพาพี่น้องยังตลาดโรงเกลือตลาดอรัญญประเทศ
เออเจ็บว่ะ เป็นอะไร
ตลาดชายแดนเนี่ยไทย กัมพูชาเนี่ย ไปเป็นยังไงก็ไปเบิ่งน้ำกัน อีหลายไอ้กับหัวตั้งใจมากคือกัน
เห็นแบบปิ้นวันนี้นะ
ประเทศ
แล้วบูได้
เห็นมั้ลูก
เห็น
ใกล้ใกล้แบบสุดๆเลยครับ <laughs> ครับ ฝั่ง
บ่มีรถ
แคนโบเดียหรือว่ากัมพูชา
บ่มีรถสวนมาเลย
ผมมีรถจ้าคันเลย มาสำรวจภูมิประเทศ <laughs> บ่เคยมากครับมาเปิด โลกทัศน์ฟังนี่บ้างครับ อันนี้อาคารฟังนั่นที่แน่เห็นพูดนะครับ ใกล้ๆนะ วัดด้วยระยะทางกับประมาณสักจากถนนไปเนี่ยประมาณสัก300 เมตร คือฝั่ง ทางพุ่นฝั่งกัมพูชา บ่มีรถ มีแต่เฮา ด้านหลายเลย
ทำไม
ไม่มันตันบ่ไปบ่ได้ปะ สร้างตันบ่
สกลนครพวกให้ยังละป้ายไก่
Bad boy.
ขี่เข้าไปขี่เข้าไปทะลุฮอดพวกนี้ได้ได
บ่ทะลุฮอดฝั่งเขมรดอกเพราะว่ามันบ่มีทางไป ดูรถคันนี้หน่อยนะ มาไกลเลยสิว่าละ ทะเบียนสกลนครเลย ดิฟังนักเขมร เขาขี่เลียบโขงตอนนั้น ที่เขาอยู่ฝั่งลาวยังว่ามันกว้างอย่างเนาะมันไกลเนาะ วันมีแม่น้ำโขงครับอันนี้ใกล้ๆใกล้แห้งอีหลีครับพี่น้องครับ สามารถจอดรถย่างข้าม ได้เลยนี่ ฟังพุ่นลง บ้านเพิ่น แต่ว่าขับไปบ่ได้ขับมาแล้ว ลักลอบเข้าประเทศสักพุ่นนี่นักเลย
เอาที่นี่บ่ไปไว้พุ่น เนาะขี้ดื้อคนเนาะ ไปบ่ไปอยู่นำเงินมื้อนะ
ไอ้ตรงขามเมืองอย่างวะเดี๋ยวเบิ่งนะ
พามาบ่อน ตื่นเต้นขนาดเลยเดี๋ยวนี้ บ่มีรถเลยพี่น้องมื้อนะ บ่มีรถสวนมาจักคัน
อย่างหน่อยก็มีทหารย่ำตามหนทางเต็ม มีทหารย่ำไปตลอด <laughs> มีทหารย่ำไปตลอดเยอะบ่เป็นหยัง เด็ก ทอดหมองทหารย่ามอีกแล้ว
บ่ฮอดกิโลมีอันนะครับ
ทุก500 เมตร เนี่ย ทุก500 เมตร500 เมตร นี่ได้หัว กันซ้ำนี่แล้วนี่ อะไรหัน ถามไปทางกับแม่ละหันเลยเสาตั้งเนี่ย โอ้ยพี่น้องฟังนั่นวะเฮา พาไปกินต้มไก่เลยไอ้มีน้องอยู่ดิ
ข้ามไปหันเขาก็จับไปเฮ็ดเมียเขารถละเฮ็ดอะไรบัดนี้
แต่ว่าอยู่เสียมแบบ
ฮะ เขาจับไปเฮ็ดเมียเขาเฮ็ดอะไร
ย้ายประเทศก็เจ้าของ ย้ายประเทศลูกกับป้าไว้นี่
ป้ากับลุงมานี่มานี่อ่ะเอาเว้า
เอา
เว้าเอา
เนี่ยบ้านเพิ่นกันเด้ถามไปกินต้มไก่เลย
ใครเยอะจับไปเฮ็ดเมียเขาบ่ค่าที่มา เบิ่งหยังถ่ายคลิปอันนี้ เฮ็ดอะไรจะถ่ายคลิป
บ่เคยมามันก็ธรรมดาละเฮา
ถ่ายคลิป
เฮาก็ ตื่นตาตื่นใจครับเฮาบ่เคยมา
บ่ได้ตื่นตาตื่นใจละย่านจังนี่
นี่ก็เจ้ายางอันนี้ก็เจ้ายางว่าเฮ็ดเวียกก็เจ้ายางเมื่อไหร่ว่า
บ่
นี่ เจ้ายางว่าเสียหยามัน
มาตัดอ้อย
500 เมตร มีทหารย่ามทหารอะไรทหารย่าม ปะโซ่บ่มีรถอีหลี
บ่มีรถอีหลีเด้อพี่น้องนะ
เส้นสุดท้ายที่ติดชายแดนนะครับบ่มีถนนนึงล่ะ มีรถสวนแล้วก็บ่มีรถมา
ยังบ่เห็นรถจ้าคัน
แม่
เห็นแต่ป้อม
มีแต่ค่ายทหาร มีแต่บอลทหารนี่
ทหาร นี่ฮอดอีกละ
บ่กี่ร้อยเมตรว่าเห็นอีกล่ะ
แม่ ปึ้ง
โอ้ยจะเป็นอยากเมาว่ะ
ตลาดโรงเกลือ28กิโลเนี่ย ไปขี่ไปเรื่อยๆครับหมองไหนบ่เคย มากอะ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับเบิ่ง ขี่รถต่างเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นเบิ่งภูมิประเทศเพิ่นนะครับ
เบิ่งกับเบิ่งเสียวสันหลังยังบ่มีรถจักคันเว้ย
เอาสิเสียวอีหยัง
เอ้า
เพิ่นบ่ได้ มันก็แค่อยู่คนละฝั่งคือบ่ได้บ่แม่นช่วงที่เพิ่น พิพาทกันว่าคั่น นี่ทำความเคารพแม่เลย
ถ้าพ่อเมื่อกี้ว่าสนใจเลยล่ะที่ทำความ เราทำความเคารพทุกคน
โอ้ ทุก บ่ฮอด500เมตรจ้ะ ว่างกำลังทีแล้วเนาะ
อืม
โอ้นี่แหละครับทหารรั้วของชาติของแท้ โอ้โห อันนี้ก็ได้พ้นเนาะทำความเคารพไหม พ่นอ่ะ
วันทยาฮัด
ได้พ้นว่า
ยกอก
วางกำลังแบบ นี่แหละเพิ่นว่ารั้วของชาติทหารรั้วของชาติครับ เป็นคือรักหัวเลยทีเลย โอ้ ไปเดินทางกันต่อ
ไปนั่งกับพี่เอาเร็วๆขี้ดื้อไหม
ทางกันต่อเลตโก้อะไร ข้ามไปเฮ็ดให้ซอยเพิ่นน่ะใกล้ๆน่ะใกล้บ่ใกล้หันสั่งนั่นล่ะ
Let's go. Let's go.
เห็นขี้ดินเพิ่นอยู่หั่น
Let's go. ถึงค่ายทหารแล้ว
นี่ฮอตท้ายหน้านี่ละป้อมทหารนี่ละ ป้อมยาม
คือเสาหัวเห็นว่าเขาจะวางทุกเสาหัวดึกน้ำออกจากเขาก็วาง2 เมตรว่ะอันนี้กันเนี่ยแหละเพิ่นก็เลยเปรียบทหารเป็นรั้วของชาตินี่แหละ ตรงนี้ ทุกๆใกล้ๆเป็นแนวป้องกันให้พวกเขาได้อยู่เย็นเป็นสุขนะวะ ไปเดินทางกันต่อ สะพานมิตรภาพไทย กัมพูชา
มันเป็นไทยลาวเลย
<laughs> ว่าจะว่าไทยลาวกัน4 กิโลครับตรงไปสะพาน นี่น่าจะเป็น ถนนเชื่อมระหว่างประเทศ บ่เคยมากันครับตรงมาบ่มีรถเลยบ่เคยมากอะมาสำรวจซื่อครับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศน้ำกัน มีแต่ขี่แล้วก็รุ่นก็ต้องปิ้นไว้เขายังอยู่ฝั่งไทยอยู่บ่ว่าอยู่ฝั่งไทยอยู่ อย่าเลยออกไปฟังคนครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งจอดรถให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่า ตรงใด บ่มีรถนะครับไม่มีรถเลย นี่ตอนนี้เราอยู่ นี่ครับจะเป็นช่วงที่ แคบนะครับ นี่แคบของ ไทยเฮา ฟังนี่คือ เขตแดนนี่เส้นเขตแดนนะครับ ฟังทางนี้กับกัมพูชาฟังทางนี้กับกัมพูชาเฮาแหลมมานี่ อีกอย่างน้อยก็สิฮอดนี่เป็น สะพาน ไทยเขมร ไทยกัมพูชานะครับ ก็คือตรงนี้
แม่มาเจ้า
<laughs> เฮาบ่เคยมาเฮาก็เลย มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับมาลองเบิง มันมีทางย้อนขึ้นไปอยู่ ไปขี่ลงไปอีกขี่ไปอีกครับไปเบิงสะพาน แล้วก็ขี่โค้งกลับ เข้าไปใน หมู่บ้านเพราะว่านี่คือบ่มีหมู่บ้านแล้วนะครับไปนี่คือไปกัมพูชาอย่างเดียว
แบบ
นี่คือสะพาน มิตรภาพไทยกัมพูชานะครับ แต่ว่าปิดนะครับ สงสัยจะเป็นสะพานที่ยังบ่เปิดขามมั้งครับเพิ่งก่อสร้างมาหรือยังไงข้อมูลผมไม่แน่ใจนะครับเพราะเป็นครั้งแรกที่มาให้กัน ผมแค่อยากขี่มาให้สุดเบิ่งว่า สุดแผ่นดินไทยทั้งพี่ ภาคตะวันออกทั้งพี่นี่
อุ้ยวัน
เป็นจังไดนะครับ อยากมาเห็นเลย น่าจะสะพานยังบ่เปิดใส่บ่เพราะว่า มีอันแผงกั้นอยู่นะครับกั้นปิดสะพานอยู่แล้วก็บ่มีรถเลยครับ
พี่บังวัดกัมพูชา
เด
วัดกัมพูชา
้ ถ้าผลธงแต่ว่าธงกัมพูชา นะครับ เป็นด่านศุลกากรกัมพูชาทั้งคน
โอ้ อาจุ
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าขามแม่น้ำยังพร้อมครับ
อาจุ
เอ๊ะถ้าพุ่นกับ พี่น้องกัมพูชาได้เพิ่งกันยืนมาขี่รถเล่นกันเป็นถนนใต้สะพานคือกัน สวัสดี <laughs> ทักทายพี่น้องกัมพูชา สวัสดีป่ะ เห็นปะ โอ้ฟังคุณเหรอครับกัมพูชาครับ
ได้
สะพานข้ามไม่ได้คิดว่าอนาคตก็คงจะเปิดใส่มั้งครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม บ่มีข้อมูลเลย บ่ได้หาข้อมูลพร้อมแบบเข้ามากับมาแบบเปิด GPS มา ขี่เลาะตามถนนมาเลยนะครับอยากมาเบิ่งซื่อบ่เคยมา เดี๋ยวกลับไปผมยังจะไปหาข้อมูล มาแนวรถขามด้านนี้ได้ ออกคุณเลยครับ เมืองโขงเข้าทางจำปาสักของสปป.ลาวพุ่นละ เป็นเส้นทางการท่องเที่ยว เส้นใหม่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับในอนาคตอันนี้ไม่แน่ใจกัน ไปตอนนี้เขากลับเข้ามา ใน ไทยนะครับ โอ้โห พิธีกรเขากะ นี่อย่าง มันเป็นช่วงที่เป็นข้อคดเข้ามานะครับแคบๆ โอ้ยขาใหญ่อารวาสนี่
แม่
บรรยายตลอดทางคือกันขาใหญ่กะ ไปมืดแล้วมืดแล้วหาที่พักก่อนไป ไกลบ่ไกลครับตึกที่เห็นกับตึกฟังนั่นแหละครับ ฟังกัมพูชาครับอันนี้ฟังไทยเหรอ
อูนา
อันนี้ ยางก็บ่ไหวต้องขี่รถพานางเอกเลาะชมกันคุณหน้าคุณหน้า
หอมแดงกระเทียม
ครับคุณหน้าครับผม โอ้คุณหน้าประเทศกัมพูชารู้จักปะ
จ้ะ
กัมพูเจีย
เจ้า โอ้น่ะ
โอ้โหกัมพูเจีย
ใกล้มาก
บ่มีแม่น้ำโขงกันคือเมืองลาวเลยหรอก ยี่นี่แผ่นดินต่อแผ่นดินเลย
บ้านหลังนี้อันนี้เปิดหน้าต่างออกไปหากัน
นี่เลย นี่ฟังตะบุญนะครับ เราไม่ได้ข้ามไปเขาก็มาชมใกล้ๆเอาเพราะว่าข้ามไปทั้งพุ่นมันกะ
เอ
เขายังบ่มีข้อมูลนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องใส่สกุลเงินดอลลาร์นะครับถ้าคุณ
ตึกใดกันนะ มันแต่ละตึก
กัมพูเจีย กัมพูชา ขี่รถเลาะทำไมมันใหญ่แห้งตลาดแต่ยางส้นไหน เพราะว่านี่ยากแล้วยากแล้วนี่ไอ้นี่ครับนายพลนี่ทำความเคารพ กัมพูชาตรงหน้าพญาฮัดหัวหน้า
ยกอก
ยกอกอึบ <laughs> ยากน้ำไอ้นี่ละนี่เด้ นี่เด้ โดดข้ามไปได้ไหมนะหอดละหันย่างข้ามไหม ไปลัดเขาโซปอเล่าไป เดี๋ยวครับคนละฝาก
หน้าตา
มีคลองน้อยๆกัน
หน้าตาก็คือทางเขาเนาะออกมาหอโซนนั้นแล้วเนาะเล็กน้อย เอาที่ไปปล่อยไปเป็นยัง ฮะ
เดี๋ยวนี่เป็นส้นตาสดครับส้นนี่
โอ้ยยางหักกันก็บ่พอแล้ว
ย่างบ่ไหวครับพี่น้องมันใหญ่แห้งพี่น้อง ทาง ประเทศไทยเฮาก็สิฮู้จักอยู่ดอกเพิ่นเคยมาแต่ว่ามื้อนี้ตั้งพาพี่น้องทางสปป.ลาวมาชมบรรยากาศแต่ว่าให้ย่างบ่ไหวเลยครับใหญ่แห้งเพราะว่าเป็นเมืองใหญ่นะครับหน้าด่านอรัญประเทศนี่
คาตะไคร้นะ
ติดกับทางพุ่นเป็นปอยเปตนี่ เมืองใหญ่ของกัมพูชาด้วยกันนะครับ โซนตลาดสด ทั้งพี่ครับ มีใส่สองภาษาแล้วครับสามภาษาอังกฤษไทย โอ้ยมันวันเว่ป่ะ
อืม สกลนครเอาแล้วรถคันนี้เพิ่นว่า
เนี่ย วันเว่ป่ะ โอ้ไก่ปลา เอากองนี่ออกได้อยู่ละเอากองนี่สักกันท่องเอา เดี๋ยวไปหาหมอออกกัน
ไปบ่เป็นละ
ป้า
ว้า
นี่
ว
โอ้ปลาก็เป็น ปลาอีกอย่างก็ไม่เคยเห็น
พ่อบุ้งหมา ลูกล่าง ปู
เอา
หัวละไอ้นี่ <laughs> ยิ้มละ
เอาเป็นเจ้าถิ่นนะ
อาพ่อ
ขออนุญาต
ป้าที่
ไม่ใช่เจ้าถิ่นนะครับ เอากับมีรถไฟเลยนะ อันนี้เป็นโซนสภา มันยางเลาะบ่ไหวหรอกมันต้องขี่รถเลาะรุ่นเนี่ย
มีมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เอา เขาก็ตีมึนไปแล้ว มีแต่มอไซค์ไปวะ
อืมมอเตอร์ไซค์นำไปได้เยอะ ขี่ไปรถ เออไหนขี่ไปรถ
ตีมึนไปแล้วกันไปพี่น้องเพิ่งคุณน่ะ
เออนะ
ทางพี่เพิ่นจะมี ทักษะทางด้าน เย็บผ้าซ่อมกระเป๋าซ่อมรองเท้า เป็นสินค้ามือสองหลายนะครับ ป่านนี้ห้าละคนเพิ่นมาซื้อของนี่แหละตาดีได้ตาลายเสียเทื่อก็ไม่ได้ของแบรนด์เนม
อือหือ
ไม่ได้
กระเป๋าที่มันมีราคา
แมน รองเท้า
คนนะพี่น้อง ของมือสอง
อย่าว่ากันนะครับผมมีข้อมูลนี่เลยครับผมบ่ได้หาข้อมูลก่อนมาเที่ยวอย่างนะครับผมบ่มีแผนผม มากับมาเลยบ่คือทางพุ่นสปป.ลาวเนี่ยยังพ่อรู้นะครับ แล้วพี่เนี่ยแล้วเลยคุยกับเพิ่นก็ คงจะเนี่ยภาษากัมพูชา
อืม
เอามีรถมานำเฮาอยู่กรุงเทพมหานครกันนำมาอยู่สั่น
อือหือ เราก็เห็นรถเท่านี้ละ นั่งดีๆครับ คนนะพี่น้อง เข้าของ
เฮ้ยยางบ่ได้หรอก รุ่นนี้มันยางบ่ได้ครับต้องเจาะจงแล้วที่ไปซื้ออีหยังบางใดเนี่ยอย่าทิน
เซเว่น เซเว่น
โธ่บอกใหญ่เลย อยากย่างโซนไหนเอาบอกมา
ส้นเกิบนะคะ
สียางโซนไหนพุ่นนะพุ่นนะ ไอ้อันนี้นี่นะพุ่นนะ ขี้ดื้อคัก ไปใส่กันยากยังสิละยากเอลที
นี่เด้บอกจอดรถหน่อยเห็นละ
ยังน้อย ดีดิ
สระแก้ว
สาวกัมพูชา
มาย่างกลางคืนพอย่างอยู่พี่น้อง
พ่อบังฟอร์ด
ผู้สาวกัมพูชาคือผู้สาวเผ่าเหมยเฮาอะ
เป็นอะไร
ทั้งพี่มันอยากผิวเข้มเนาะ
พ่อ
มันอยากผิวสีเข้ม
เบิ้งฟอร์ดแรมเจอร์เป็นสระแก้ว
ผู้สาวทั้งเหมยเฮา ทางกัมพูชาผู้เพิ่นก็สิผู้งามเพิ่นก็สิผู้งามแบบ
ผู้งามเพิ่นก็งามมา
งามขาวกันละแต่ว่าส่วนหลายเห็นเพิ่นผิวสีเข้มนะครับ
ผู้ชายคือกันเนาะ
ผิวสีเข้มแม่นผู้ชายกัน ถ้าเราเห็นผู้ สีสองสีอยู่ สองสีกับสีขาวท่านเราเห็นอยู่ เห็นสีเข้ม
เอาก็เห็นเลยเดี๋ยวนั่งอยู่นี่เนี่ย
เอายังไงเฮา เอาเพราะว่าเราไม่มีแผนอยู่แล้วเอาไงครับ
เอาไปร้านเกือบกันแหละสิเกือบราคา
ว่า
ไปรอจังน้อยไปพาพี่น้องไปชมจังน้อย
มันสิบ่หลงวงจอรถบ่ล่ะ
มือ
จื้อไปเด้อวงจอรถจ้อยกันนะ
เซาเพลงบนรถนะ
รถกอล์ฟบ่เซารถกอล์ฟขี่ขึ้นบ่
เซาชีเลยยากกว่าไหวแล้ว
นี่แล้วบ่ไหวน้ำไอนี่แล้วนี่แดดร้อนๆ
นี่นะ
ออกไปนอกรถบ่ได้จังซี่เด้อ
ไปบ่นี่
ทำความเคารพ ตลาด มีทั้งพี่แม่ ตรงหน้ายาฮัดโอ้เห็นมือดีๆเห็นมือดีๆ โอ้นายพ่นเน่าเนี่ยบ่ได้สอนนะครับตอนแรกเลย เฮ็ดเองสงสัยเพิ่นสิเห็นนี่แหละละ
เห็นปืนสีแรงนะ
ไป เดี๋ยวผมอยู่รถครับอยู่รถ อยู่กับขาใหญ่ไหนน้องปิ้นก็น้องเดียวยาง ไม่ยิ่งครับต้องให้เพิ่นไปช้อปปิ้งย่างชมตลาดแค่ได้ย่างเลาะตลาดเนี่ยก็มีความสุขแล้ว ตามภาษาของ ไม่ยิ่งเพิ่น น้องปิ่นไปเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศนะครับสามารถไปชมได้ที่ช่องแม่ปิ่นน้องเดียว ไปกับที่เอาสองคน ฝ่อขายใหญ่ถ่ายอยู่รถครับย่างไม่ไหวแล้วพี่น้องแดดร้อน ทึ่ง ผมเป็นคนบ่ค่อยมักย่างตลาดนะครับบ่ค่อยมักย่าง ห่างย่างกันเวลาสมมติว่าจะซื้อหยังก็คือไปซื้อแล้วก็กลับเลย เป็นคนบ่ได้ค่อยมักย่างแต่ที่นี่ไม่ยิ่งนะครับเขาเป็นไม่ยิ่งเขาก็ต้อง ย่างเลาะธรรมดา